วันนี้วันที่18เดือน7 2็ดสเป็นวันที่79ที่ข้าพเจ้าร์พายวิบูลคิณนภัยขอทวายเสียงสวดสัตวาพระสุภคร,ริตมงคลต่างทวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสักขบูชาและอาเชระบูชาและครูบาจาทั้งหลายขอจิตข้าพเจ้าจงตั้งมั่นในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเชิญบทที่หนึ่งการพัตนตรัยอรหังสัมมาสุพุทโพระคา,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 าวะพุทธังพระวันตงังอภิวาเทมิสวาขาโตัพระคอตาธมโมธมังนราสาามิสุป,ปฏิปันุพระกตัวสาวกสังโฆสังฆังเนมามิ บทที่สองบูชาพระเพิริวินาอราหังสัมมาสัมพุทโธสุจิลังปานิพุโตผุ้นิพพุทธมโนทังนิปรัมมิหิตัติสติเจวะชิวังอาหบุตรจังธทำมังสังฆังสราณัคโตปุเชมิรัตนาแตยังธทำมังจารามิสดทีนาบทที่สามชุลุมเทวดาสมันตาจักวาเคตุอัตตะขัณฑุเทวตาสัทธามามูลยาชาสะสุนันตุสกามกขะทังสักเเกกามิจิรุเปศดิคารัสตะเคจานศริเขวิมานีธีเปตาเทจักามิจิโรนะคะอัเน เคหาวะชุมขีเขตเตภูมาเชยัตุเทวาชลสาวิจเมยะขาสัมพนาคาธิชันตาสัจจิกเกยมุลีวราจนาสาธาโวเมสุนันตุธรรมสวนาคารวยัมบัชันตาธรรมะสวนาคารวยัมบัชันตาธรรมสวนาคารวยัมบัชันตาบทที่สี่อุพาภาคารรมการนโมทัสสะภกวโตอะัะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมทัสสะภกวโตอะัะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นโมตัสสะภะวะโตอรระโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันิี่ห้าไารชลาคมปะเาพุทธังสระนังขะฉามิธรรมังสระนังขะฉามิสังฆังสระนังขะฉามิทุติยัมปีพุทธังสระนังขะฉามิทุติยัมปีธรรมังสระนังขะฉามิทุติยัมปีสังฆังสระนังขะฉามิตัดยัมปีพุทธังสระนังขะฉามิตัดยัมปีธรรมังสระนังขะฉามิตัดยัมปีสังฆังสระนังขะฉามิวันที่หกสัจจิยคาถา นักทิพยเมสนังอัญญังพุทโธเมสร่างวรังเอเจนะสัจจะวชนะสติเมขรุสปทานักทิพยเมสนังอัญยังธรมโมเมสร่างวรังเอเจนะสัจจะวชนะสติเมขรุสปทานักทิพยเมสนังอัญยังสังโฆเมสร่างวรังเอเจนะสัจจะวชนะสติเมขรุสปทาปุริเจติเลตนาปนามัคถาภูธังนะเมตนาภูตตาสรีระจิตตังธรรมะนะเมตนาภูตตาวิสุทธิสาวรังทัคขังนะเมตนาภูตตาสุทสีละทิฏฐิเอตังนัะเมตนาตนาจาย์วะหังสำมาสะ โมตลิตาวัตถุวิเศษภูตังอัญโยญาตุตาคุณะโยคะวัสสปวัตตังอสุวิจจะยังหิปีตเทวายาธาติทันเทเอกังวินาจะหิตะเลสัมปาสัมปเวนะโลเกกะทาจิจัชเชจะปะตุภูตังคัมพีรลยาวิสยังอธิตุเถรสัตถังวิญญูหิปันติตาชาเนหิอิชาตยาดูปังโลกัมหิเกหิจิจะกัชจุปะละพนิยังเกสะจิสุทุวิธิตังคุณะกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุตปสัสตังมัญชิสุทธาภาษาสถานังปุญญาติกานะมัสมุตตมะบุญนะภูมังภูเขาชนามภูเขาสารังคาตานังปูชาลิเหตุสุประมาภิปูชนายางนิพพานาสฉิกิริยายุปะนิสัจจะถังสัมมากิเลสสัมมาราโสธานะสิทธิยาจะสาธาชุติอัชกุสเลหปุปะเสวะนิยังปานิจาหจจปิตสานังคมตมิยเมวะตัสมมาหิตังเทียตา,าตานังสารังคาัมภะ การติงที่วงางคณะในสุตนมัสมนาปูชเชยม,มัจจาปิสสะตังตุบาสันสจิตตาตถาดุป,ปาลิจริยาสทารตาจัปปุญญาณตถาสุก,กัดเตนะสุขีพระเวมุเตเชยนะตัสสะจฉทาปีธวะคีหนตูโยเจสัทถา,ารรมะวินายมหิปมานณปูโตโลกุตระพิสัมโยนิยโกสุโคชังตัสโสรปนิสยะเจายายะอยปีโหตุวัตถุเตเยปนิจตโตสุปัสสาทก,กาโลบทที่แโยจาคม,มา ปุริตาณมะกาสิกขาโยจจคุมาโมอาภาลาประกัศโทสามังโมภุโตสุขโตวิมุตโตมารัสสะปัสสาวะวินิโมเจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวินเยยังพุทธังวลันตังศิลสาณามีโรกาสานาสัจจาวินายกัจจันเตชะสาเตชะเศรษฐโหตุสัพพันตระยานจาวินาสเบนตุธโมทโชโยวิยะตัสสะสัตถุสัจเคสีโรกาสานวิสุทธิมักขังนิจญานิโกธรรมะ ทาราสัาคารีสาตาวะโหสัตติกาโลสุจินโนธรรมมาวะรันตังศิลสานามามิโอหาปทาลังอบาสันตธาหังตังเตตนเตชะสัตเตชะสเชติโคตุตสะพันตร,ริยาจจวินาสเมนโตชัฏธรรมะเสนาสุขตานุโคโยโลกาสซาปาปูปากิเลสเชสตาสันโตสย,ยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตธรรมมาวิธิตังตกโลสีสังคังวะรันตังศิลสานามามิพุทธาดุพุทธาสรรมศิลธิติ์ทิตันเตชะสัตเตชะสเชติโคตุสะพันตริยาจจวินาสเมนโตบททีท่เก้า นโมกาตะคาถานโมอัตตตสัมมาสัมพุทัสสะมเหสิโนนโมอุตตมะธรรมัสสะทวขาตัเสวะเตนิฐานโมมหาสังคัสสะปิวิสุทธสีทัสสิจิโนนโมโอมาตายัสตัสสะตัสตัยาสสะถาดูกังนโมโอมากาตตติจัสสะจัสสวาจุดยัสปินโมกาลปะภาเวนะปิปคาตุปัฏวานนโมกาลันุภาพเปนอนุสวิีหกตัวสมปัตินโมกาลัสสัตเเชวิทิวีโหโกมิกเตชวา โหดิสิบมหาสมัยสูตรเอวังเมสุตังเอกังสมัยยังปัจขวาสกิษุวิหารติกะปิแล้วทูตสมีมหาวันีมหาตาพิภูสังเขนสัตวทิมจอมปัติหิพิสุจเติหิสัพเทวะอรหัตตาอรหันเตหิสัตว์ทิโลกกทาตุหิเทวตาเยปุยนะสินปิจิตาโหทีพคะวันตังศาสนายาปิภูสคราจา อาตโคจะตุนนางสุทธาวัสากายิกานางเทวานางเอตอาตโคสิอยัางขุปการวะจักเกตุวิหารติกะปีรัตุสมีมหาวันีมหาตาปิกุสังเคนสักทิมจมมาที่พิคุจัตยิสเปวะอรันชัยสัสชิตสักขีดอกกทัศรุธิเทวตาเยโพยินาสติปิตาโคติปะวันทังศาสนาปิกุสังขาจะยานุนราปัญปิเยนาปกาวะติลุนวัศกรรมยามาอุปศักดิ์มจวาปการวะตุสติกิปันเจคขาทาราสอยมัติ อัโหตาทวตาสยชัดปีนมาพาวปุริโตสมจิตังวะพะภาษาเสียัาษะดีตังวะิชยเอวะม่บสุท้าวเศรษฐเทวสุอัตริตาปะกอตับุรุตุระหังสุอัตโหตาเทวกาฟันตังปิพาเทวใจกัมันตังกังสุเอเกมันตังที่จโคเอกาเทวตาปะกอบตัเศรษมังคทังภาสีอาหะสัมปยุัมิเทวกายมกตาอะคาตัะอิมัธรรมะสมยังตกิตายะอปรสังคติ อาระโขปราเทวตาพระพุทธตสุติกิมังคตังอาภาสีสัจระพิฆโพจันมัทิแหงสุจิตาตโนสุกรมกังสุจารถีวันเนีตานิฆาเฮตาวาอินชิยานีละคันติวัจิตาติอาตะโขปราเทวตาพระพะทตัวสุติเกอีมังคตังอาภาสีเชตวะกีดังเชตวะปริกังอินทักีลาโอจัมมัตเมชาเตจันลติสุทามิมราจุมัตตาสุทันตาสุสุนะครับที อาตโขปราเทวตาภักวัตโตสติเกอิมังคตแห่งอภาสิเยกิติพุทธังสาสังคาตาเสนเตคมิสันติอภยคูมีปะหายัมปนุสังเทหังเทวกายยัมปลิปุเรสันติติอาตโขภะควาภิขัวมันเจสีเยควยนาลิกเวทัสสุโลกันชาญโสเทวตาสันนิพฤติตาโหติตถาคาตังทัสนายภิกขุสังคัเจเยปิเตภิกเวภิกเวไอเหตุถงติตรรมทานาหันโตสัมมาสัพพทธาเตสาพีพระขวันตานังอิตาประมยวเทวตาสันนิพฤติตาเหตุถงเตยัสสพพีไมหังเอจระหิเยปิเตภิกเวภิสันติ อนาคตมทาน่างอรหันตตสัมมาสัมพุทธเตสัพพภควันตานังเอตาปรมายวเทวตาสนิปติตาภวิสันติสยสสพิไมหังเติอจิคิสามีพิกเวเทวเกยังนามามิจิสิาิกทยัมมิเทิสีพิกเวเทวะกยังนามามิตังสุนัชาสาธุกรรมนรติกโรดรปปิสามิติเอวังพันเตติโขเตพิขุปภวตัวบรรจรสุสมภวเอตัถวจะ สีโลกรรมนกับสามียถาภูมมาจตัสสิตายเยสิตาคิดิพระภิษิตาสมาหิตาปุถุสีหวัสักลีนาโลมังสาวิสัมพุนุโอทารมารสาสุทธาวิปัสสนามินาวิราพิโยปจาศเตตว่าอันนี้กบินพเวเตตโตมาริสัทธารสมาเกสานานีรัเต เทวกายาพิกันตาเตวิชนาชาพิฆวยจอัตตปามากุลนุสวาพุทธศาสานาเตสัมปัุยานาอมุสนาศานาอภิเกตตามาเรืงลาสาสาังตังลิงสตังเอเกอสหานาอมุสสนาสักสูงอภิเกจตะมาสักขุมทิชาสภะอุภาอโหตันจัสภังอภินายาววกิจวานาตงคุมาตโตมัญจิสัทถาสวัสดสนรเตวิวกายาพิการตาเตวิชนาชาพิฆวยเยวังกิจิสมิขิรยนุภูปโสตัสสาสาวายขาภูมิกามีทวาอิทิมันโตสุติมโตวานมันโตยัสสินโนมทัมมานา ชาติสหัสเห็ยมะวะาวัตรยขันน,น,นันตจาวันนี้น้อยที่มันโตชุติมันโตนะมันโตยาสัตินโมโนธรรมนานาพิกามุงพี่กุณนาสม,มิติมะ่นั่ง สัตยาคิราติสหัสายขานานตโตนิโนที่มันโตชุติมันโตวันมันโตยัสสินโนโมธรมนาภิกมุภิกุนาสมิติวะนางอิเจเตโสขสาสหัายขานนาแต่วันโนท่มันโตชุติมันโตวันมันโตยัสสินโมธรมนาภิกุภิกุณาสมิติวะนางเพื่อสามิตามจะสตายขานนาแต่วันโนทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยัสสินโนโมธรมนาภิกุภิกุณาสมิติวะนางกุมิโรลาชคิโกเวปุรรสติเวชนามพิยนนาัาชาสหัสัยขานังปายุปปาสติวิโร ิโสปุณตปิสตตะพระโวอินธรรมนามาภะภะไติมันโตชติมันโตวันมันโตยัสสินโนโมธรรมนานาพิกามุภิกุลนางสมิติงวนังทระขิณาจ้าที่สังราชวิรุฬหะปะปัสสัจติยณวันนานาธิปติมหาราชยัสสติโสปุณตปิสตตะพระโวอินธรรมนามาภะภะไติมันโตชติมันโตวันมันโตยัสสินโนโมธรรมนานาพิกามุภิกุลนางสมิติงวนังปะชิมาจ่าที่สังราชวิรุปะโขปัสสัจตินะคานาธิปติมหาราชยัสสติโสปุณตปิสตตะพระโว มธรรมนามาภราอิทธิมันโตชุติมันโตวานมันโตยัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกุนางสมิติงว่านางอุตตรราชที่สังราชกุยโรกุเวโรอุตตรภกุเวโรตป่าสาสติยะคณาธิปติมหาราชยะสสิโสบุญตาปิสตเตว่าโวยธรรมนามาภราอิทธิมันโตชุติมันโตวานมันโตยัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกุนางสมิติงว่านางปุริมาทิสาท้าตรับโทลกินนาวิรุหกโกปะสิมนาวิรุหโคกุเวโรจตงทีิศจตารอเตมหาราชาสมบัติจตุทิศาตัธนามนากังสุวันณีกปิจตเว เตยัามมายาวิโนทัสสาคุบจนิกาสัท้าวมายากุเวนทุเวีเจนทุวิผูจวิผู้โตสหัจจันทโนกามาเสโตจักนิวมันฑุนิมันฑุจ่าปันโโหปะมัโยจัตเทวสุโตจัตมัตติจิตตเสโนจันตโพนโคราชาชโนสโพ อาคูบรจัสีโขจิวติมพลูสิวัชสายเอเจจันเยจราชาโนคันทกพักสหลาชุพีรบรมานายกบุงพิุ่น่าจะมีติงว่านางอาถากูสภานาคาเวสราชหัตจการพสตราอาคูยาชายติพิยมุนาตตาจอาคูนาคายาสินโอเอรวันมหานาโกตบะคมีติงว่านางเยนาคดาเชสหัสหานังติทิพาทิชาปะขิวิสุธิจักคูเวหายาสเตวันนปัจัตาติสรสุปันนาอิติเตสานามังอายตถานาคาราชานามาสิสุปันนาโตเขามามาา ตาพาตโลวัสวัสเสตย์ทิมันโตยศสิโนกรากัญชามาพิสมาอสุราชาเวคาสาวเวภาจิตีสุจิติจปรภารัตนามุจีสังขสัตตันจาริปุลตานังสเพเวโรจนามกาจันหิตาวาพะลิงเสนาหุภันทามุปะขบุงพระโยาริพันธ์นางเตภพิขุนางสมิติงว่นางอาโปจเทวาปทีจัตเตโชวายโจอชาขบุงโวลุนาวลุนาเทวา เทวสาสโมจะได้ศาสนสังขเมตตกรุณากายิกาอาคูเทวายาสสิโนสัจเตสัจตากายาสเพนนาณนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตนะมันโตยาสสิโนโมธมานาภิกขมุงิกุนาสิมิติงวะนางเวนทูจะเทวาสาลิจะอสมะจะชุเยยะมาจนทาตสุปนิสัตเทวาจะทามาคุปลกิตาสุริยะสุปันิสัตเทวาสุริยะมากุปลกิตานะครตอนนี้พระคิตวะอาคุมาทวารากาวาสุนังวาสโบเสธโศสกุบะคราบุรินทโทสัจเตสัทตากายาสเพนานัแต่วันนีโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนะมัน ชลามัชคีสีคาริวะอธิการจะโลชาจะอุมาบุพพนิภาสีโนวุนาสหธรรมจาะจุตตาจะอเนชกาสุเยมุรอาอาควาสวาเนสโนเราจะเตะทกายาจะเพนนานันโตนิโนยี่มันโตชุติมันโตวันมันโตยสิโนมธัมมนาธิการมุงิกุณาสุมิติวนังธมนามหาธัสมานามนุสรามนุสุธรมกีชาปุรติกาอาคูมโนอากูมโนปุสิกาอากูอรโยเทวาเยจะโลหิตวสีโนปะระคามหาปะระคาอาเทวาโย สุกาอารมหาอารุณอาคูเวคันักษาสหารตัวาคห์ปางบกขาอาคูเทวาวิจานาสัามักตาครากรชามิจการจายัสสินโนะรายังอาคาบชนโยที่สาพิวัสติสเตสะทากายาสเพนานาอนโนทิมันโตชติมันโตวันมันยสสสินโมุธมนาภิกามุิุณาสวิติมนังเขมิยะดูสิจายามากันกาจยัสสินโนลาพิการามาเศถาชตินามะจะอสวานิมานรติโนอาคูอาคูปริมิตาสเตเทากายาสเพนตานานิโนทิมันโตชติมันโตวันมันโตยัสสสินโนมุ สัเเตเทาวานิกายาสพเพนนันจวานิโนนามนบายนายขงังฉุนเยจันเยสัตชาสังหาอาวุชตาติมกีลาอุนคาติมนาตรังทะเคโมคา,มา,า,าคมตรังนาคาจนาวาสิตาสิตาสุภภาพสุภภาพมาประมตโตจปุตตายทีาา่มตัวสังหาสันนกุมารโลติโจสจัสโววคาสิมิติงวะนางังสังหาสภามาโลกานามนาพัมาชิติตาติอุปป,ปัญโนชุติมตันโตปิสมากายโยเยสติโซสซาเซชาอิสระอาคูวันเจกาวาสวัตติโนเตสจัตมาชะโตอาคาหัริโตบริวาริโต เตจ่าสัพเพกันเตสินเดเจเวสพมังเกมาราเสนานาภิกามมีปัสกาณาสัมมาทิยังเอสคันาชาพันทธาราเคนาพันธมุทุโสมัตตาปริวาเลธรรมาโวมุทิทักโกจินังอิติจัตาธามหาเสโนเกรหาเสนาเปยสยิตตานินาตะระมหัจาตะลังกัตะวันเพระวังยะธาปุสโกเมโคทะยังโตสวิชโกตถาโสดุชราวัตติสกุฏโธสยังวเสตัจังสัพพังอภิญญายะ เว่ากิจวัตนะจกุมาราโตมีเตยิสัทธาสาวกเกศเสนีลาเตมารัเสนาพิันตาเตวีชนะเถากพิฆวโรเจจตปรมารุตุโวสุตราวุธุสานศาสนาวีจารกิหิปะกามงเนสังลมปิชยุงจะเพวิชิตาสังฆมาพยาติตายะชศิโนมทังติสามุเตหิสาวกาเตชะเนสุตตาเตบทที่สิบเอ็ดมังคลาสุตตัง อเสวนาเจพระรานางปฏิตานางจดเสวนาปูชาจปูชนียานางเอตามครุตมังปภีรูปาเทสะวาโสจะปุเพจากตะปุญญตาอัตตาสัมมาปณิธิจะเตามมครุตมังพาหูสัจจานจ1สิปัญจะวินโยจัสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจเตามครุตมังมาตาปิตุอุปันทานังปุตตทารักษาสังขะโหอนากุลาจกรรมันตาเตามครุตมังทานจจธรรมจริยาจะ ยาตากานันจาสังฆโหอนาวัชชานิกาม,มานิเอตัมรุตมังอลาติวิรติปปามาชปัญาจัสัญญโมอปปาตโจทจัตธเมสุเอตัมรุตมังคารวจานิวตัตโตจาสันตุทีจักกัจจันยูตากาเลนะธรรมมัสวรนังเอตังรุตมัง พันตีเจโสวัจสตาสัมนานัจจสทัศนังกาเลนะธรรมสักกจฉะเอตามุตมมังตาโปชพัมมาจริยาจอริยสัจจานาทสศนังนิพพานาสจิกิริยาจชะเอตามมคลามุตมมังพุทธศาสตร์โลกาสทมเมหิจิตตังยสานักกรรมปฏิอโศกวิรชังเขมังเอตามมคลามุตมมังเอตาทิ่สานิกตะวานาสัพพธรรมปะลาชิตาสัพพธาโสติข้าจันติตันเตสามังคลามุตมันติ12รัตนปริต ยังกิจิวิตังอิทวหูลังวาสะเคสุวะยังตะระนังปณิตังนั้นโนสัมังอธิตะาคตเนะอิทัมปีพุทธะตะระนังปณิตังอิเณสเจนะสุวธิขตุขายังวิราคังนัมตังปณิตังกยะจะคาตะกายมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเณรสมาธิกิจิทัมปีธรรมเณรตรรมเงรสมาธิอิจิทัมปีธรรมเณรธรัมณรสุาธิิจิมปีรมาณรธิมมาธิกาัีธมาณรธรมเนะสมวิติอิทัมปีธรรมเณรธรรมเณรสมาธิกิจิัมเณนะเสวาติตุ เยสุปายุตาอัจฉรสัตตังปัสสัทขาจตารีเอตานิยุคานิโหติเตตะขิดเนียสุขัตตสสะสาวกะเอเตสุตินานีมหาภาราณีอิทังปีสังเคตระนังปะนิตังเอเจนะสเจนะสุวธีหอนตุเยสุปายุตามรัสสาทัพเห็นนันิกามิโนโคตมัสสาวเสนังหิเตปฏิปตามตังมิไครหะลัทธามุธานิปุติงปุชามนาอิทังปีสังเคตระนังปะนิตังเอเจนะสเจนะสุวธีหอนตุขีนางปุระนังนวังนัทิสัมพะวังวิรัตจติตายติเกภาว่าัมมิเตคินาอิ ขีณปพีชาบรุหิฉันทานิพันตีทีรายะทายยังปฏิโปยสัมปีสังเคตระลังปานิตังอิเตนะสัจเจนะสุพทิหนตุสิบสามธรรมบุตรสาสวัตอัตตาหาเวชิต,ตังเสยโยยาจายังอิตลาปชาอัตตาธันตัสสะโป,ปตัสสานิจจังสัญญาตัจ,จานิโนเนวัเทโวนคันทพโณมาโลหะพมุนาชิต,ตังอปาชิต,ตังกายิลาตาถาดูปะสะชันตุโนสิบสี่เกปุตระสูตร ภาสิตะบิงเตนะปะคะวตาชนตาะ,ะตาปัสสตารหตาสัมมาสุเทนะเอสะตุมเหมาอนะอนุสเวนะมาปัมะปะลายะมาอิติกิลายะมาปิทะกะสัมปะเทนะมาตากะเหตุมานายขานายขาเหนะมาอากาลาปริวิตะเกนะมา ทิฏฐิเนชานะคันติยามาพพะรูปะตายะมาสัมโนโนครูยะธาตุเมเหอตตะนาวาชัญเนยถาอิเมธมะอกุศล่าอิเมธมะสวัชาอิเมธมะวิญูคราติตาอิเมธมะสมมาตาสมัตินาอหิตายะทุขายะสมัตดติอาชาตุเมเหปัจฉะเฮยยาธะยาถายาธาสมเหอัตตะนาวาชัญเนยถาอิเมธมะากุศล่าอิเมธมะอนาวชัญอิเมธมะวิญูปัสสัถาอิเมธมะสมมาตาสมัตินาหิตายะทุขายะสมัตดติอาชาตุเมเหอุปะสัมปชะวิหะเดยาถาติ สิบห้าอุปานิยสูตรอุปนิยติชีวิตตมัปะมายุงชลุปานิสสันนสันติตานาเอตังพยังมรณะนเปขมโนปุญญานิสกยิราชาสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตตมัปะมายังชลุปะนิสสันนะสันติตานาเอตังพยังมรณะนเปขมโนโลกามิสังวัชเหสันติเปโขโยธากายนาสังยโมวจายาอุทัสจรัสตังตัสสะปะเปตัสสะสุขายาโหติยังชีวะมโนปะกะโลติปุญญธรรมธรรมโมหเวรักขันติ ธรรมจารินธรรมโงสุจินโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนทะทุกติคัดฉันติธรรมจารีทัเพสังขาราอนิจจติยัาปัญญายัปสติอาศานิพินติทุเขเอสามะมโควิสุติยาทัเพสังขาราทุกขาติยัาปัญญายัปสติอาศานิพินติทุเขเอสามะมโควิสุติยาทัเพธรมาอนัตตติยัาปัญญายัปสติอาานิพินติทุเขเอสามะมโควิสุติยา วัที่สิบหกอปันนากระชาดกอปันนากันทานใเมฆเกชุติยังอหูตักิกาเอตทัญญายะเมทาวีตังคันเหยะอปันนากังพหุงเวสราลังยันติปภพตานิวนานิจะอารามลุขัเจตายานิมลุสาทะพยาตาชิตาเนตังโขสราลังเขมารเนตังสรมุตตมังเนตังสรมบขามาถพัดทุกขะปุงจติโยจะพุทธจ่าธรรมจ่าสังฆัจสราลังคัตโตสัจจริยสัจจานิสัมมปัญญายาปสติทุกขังทุกขัสมุทรปาทังทุกขัสัจจะอติกามังอริยจ่าทางทีการทุกขู ปัสมัคามินังเอตังโขเสนังเขมังเอตังสัลโุตวังเอตังสัลมะคามะสัพพารุขาปัมุตจติสิบเจ็ดพันธิกรัตะคัถาอติตังนาวาคเมยนะปฏิกังเขนะกตังบุคคลไม่ควรคนหนึงสิ่งสิ่งหนึ่งของเวลาไม่ผู้คนวางสิ่งยังไม่ถึงนี้จะทัดตีตามบัญญัติการตังอปภิจจจาระคตัง สิ่งใดร่วมไปแล้วก็เป็นสิ่งที่ถ้าไปแล้วสิ่งยังไม่ถึงก็เไม่ถึงที่ยังไม่ถึงปัจจุบันนัะโยทำบางตัดถัดตัดถาวิปัสสติอสังลีหังอสังกุปบางตังวิทาดูวะลุกเยบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่ายงไม่คอนแคนธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรม่อนี้ให้ปุโปงเถิดอาเชวะกิจจะมาแต่ปังโกชัดยามานังสุเวพึงทังความเพียรในวันนี้ใครรู้จะรู้ใครจะรู้ความเปลี่ยนวันพุ่งนาฮิโนสังคาลังเตเนนะมหาเสนีนะมปัจจุนา เพราะว่าความผัดผีกับมาชุลผู้มีเสษนะหญ่นั้นย่อมไม่มีเราทั้งหลายอีวังวิหารที่มาตาปิงอโอหลังตับมาตัมที่ตังตามเวพาเทกับตโตติสันโตทิคเตมุนิติพระมุนีผู้สงบไม่ในบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดค้าในคำวันนั้นกลางคืนละผู้มีราติองเชลยด้วยปาชีแล่สิบแปดอภิธาปัญจบวีกาคณะปะชลารามโพมหิชลังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจนบนความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธโมไม่หิพยาธิงานนัติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเจริญคนกับเจ็บไข้มไม่ได้มรณะธโมไม่หิบรรณา,มมางงานนาัติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาเจริญคนกับตายไปไม่ได้สมเพปิเมปิหิมนาปิหิมนา,นาภาววินา,าวาวเราจาละเว้นไม่สิ่งต่าง คือว่าต้องได้พัดพลาจากของรักของจรรยาจทั้งสิ้นไปกรมมาศกมิหิกกมรมชายาทกกรมโยนิกรรมปันทุกกรรมปฏิสนโนเรามีกรรมของตนมีกรรมผู้ให้ผลมีกรรมยันเกิดมีกรรมพุทธิตามมีกรรมที่พึ่ออาศัยยังกรรมมังกริสวิการลยานังวาปะปังวารตสาทายาทุพระวิจามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญเป็นบาปเราจะเป็นทายาคือต้องผลกรรมนั้นสิ้ไปเอวังอเมหิอภินิหารปัญจเวคีตพังเท่าทั้งหลายคุณมิชนะงิทุกวันเทิน บทที่สิบเก้าเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาชนิดทุกขาพยาปตตาชนิดพยาสกปัตตาชนิดสกโหตุสัมเบปิปานิโดเอตาวตาจามิฮิตุปัตังบุญญาสัมปะทังฉเพเทวานิโมทันตุสัพพะสัมปติสิทิยาทานังฉันตุสัทธายาสีนารคันตุสัมปทาภาวนาพิลาตาโหตุข้าฉันตุเทวตาคาตาสัเพชุพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอลนตานาจเตชนะพะขันพัจมิสัพปโสยี่สิเทวตาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาชินีถูกเปฆเลโพธิฆเลติหิงติหิงตา ธรรมธานินภะระวันตุปุชิตาโสถิ่งกะลนเตถาวิหารมันทะเลเสราจามชาณวากาจัปิกะโวสารามิกาธนาปฏิอุปสักาขามาจาัตเทสานิขามาจัตอิสดาสัปปานภูตาสุขีตาภะวันตุเตชาาพุชาเยปิจันทัสัมปาวาสัางเสชิชาตาอัทโวปปาริกาดีจานิกัง,รงธรรมวรัน เบกิจเตสัมเพปีทุกขัสักรลนตัวสังขยังทาตูจีดังสตังธรรมโมธรรมัทราจักบุคคาาสังโคโหตวธรรมโควะอาชายาจะอิตายาจะอัมเหตระคันตูสัตธัมโมสัมเพปีธรรมจาริโนพุทธิงสัมปาปุเนยยามะอเมอริยปเวติเตที่สิบเอ็ดสัพพะปฏิทานคาชา ปุญญสิธานิกตาตสายานัญญานิกัตานิเมเตสัจ,จัภักคิโนโกหตุสันตานันตาปะมาณกาเยปิยาคุณะวันตาจะไม่หังมาตาปิตาทโยทิธาเมจาปยัติทิธา,า,า,าวาอันเยมชัชตะเวนิโนโสัตตา ทิทันติโลกาสมิงเตปุม,มาจตุโยนิกาปเจกะจตุโวกาลาสังสะดันตาพระวะพระเวยัตังเงยปฏิทานามีอนุโมทันตุเตสยังเจกิมังนัปะชาน,นันติเทวาเตสังนิเวทะยุงมยาทธินานะปุญญาณังอนุโมทานาเหตุนาสเพสัตาสทาผลตัอเวลาสุขาชีวิน,นมะเขมะตัดทัจ,จปะปนตุเตสาสาสิชะตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีชี่สุดไม่มีประเมินจงเป็นผู้มีแห่ง กู้มีส่วนแห่ง <bamboo> บุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเอาแต่ผู้เป็นที่รักกู้มีคูณมีบิดามารดาวข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นเห็นแม้ไม่ได้เห็นและส์ภายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรตั้งกันอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกินในกําเนิดสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวในผมลงพบใหญ่สัตว์ดาใได้ทราบไปให้สมุนข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดสัตว์ดาใดไม่ทราบขอให้การให้สมบุญขอของข้าพเจ้านี้ของ เหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่พระเจ้าให้แล้วของขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่ในสุขเสมอเทิดแต่จนถึงทางกระเสียมเทินขอขอหวังดีองศันของเรานั้นจงสําเร็จเทินด้วยรุภาพแห่งสงจะจธิษฐานอนุภายแห่งความเพียรและอธิษฐานการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการแสดงบทสนบนประสุภิปริตและพระคาศาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพระเจ้าขอให้คนเจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพระเจ้าเจริญทางโลกทางธรรม ขอโยเทพเซลดังหลายโพรโมทนาในการสวดสยายมนและพระธรมะเหล่านี้มโมทโมทนาและโผลพรแก่ข้าพเจ้าและวัสุมงคลพักกริ่งไรีพินาโดยมูลนทธิสมเด็จพระเยสนาตังวสมเด็จวัดวอลวิเว,วิหารตลอดจงชุมงคลทั้งหลายที่ข้าพเจ้านับถือรวมถึงที่ทสาจริงจ้างขึ้นที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยหรือว่าเป็นพระบาร,ริสและคมงคลในพระคัมภ์ต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทอญสาธุ